ครับก็ก่อนที่จะแบบไปออกกำลังกายนะครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะมาเปิด What's in my bag นะครับของการเข้า Fitness ออกกำลังกายว่า MARTINPHU เนี่ยพกอะไรมาบ้างนะครับเราก็ให้ดู total look วันนี้นะครับมาด้วยธีมเสื้อผ้าที่เป็นสีเทาแล้วก็เป็นรองเท้า Phantom สีขาวคู่โปรดของผมเลยนะครับเดี๋ยวตามมาดูกันนะครับว่าในกระเป๋าของ MARTINPHU เนี่ยพกอะไรมา Fitness กันบ้างครับนะ สำหรับกระเป๋าใบนี้นะครับถือว่าเป็นกระเป๋าใบโปรดของผมในช่วงนี้นะครับเพื่อนๆจะเห็นผมใช้ใบนี้นะบ่อยมากเพราะว่าเป็นกระเป๋าที่จุเยอะน้ำหนักเบาแล้วก็เขาเรียกว่ามีความเป็น professional look มากๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญเขามีช่องเยอะมากนะครับมาดูว่าแต่ละช่องของผมเนี่ยผมใส่อะไรกันบ้างนะครับอย่างเช่นช่องทางด้านหน้าอย่างเงี้ยครับเพื่อนๆสามารถจะใส่เป็นขวดน้ำได้เลยนะครับแต่จริงๆวันนี้ผมแอบพกขนมมานิดนึงนะครับแน่นอนว่าจะมีนี่ครับสเปรย์แอลกอฮอล์นะครับที่เรามา Fitness ออกกำลังกายแบบนี้ครับผมจะเลือกใส่ไว้ในช่องหน้าเพราะว่าจะหยิบง่ายนะครับแล้วก็มีขนมนะครับอ่าผมจะใส่ขนมเอาไว้สองข้างเลยนะครับบางครั้งเนี่ยอาจจะมีการหิวนะครับเกิดขึ้นได้นะครับส่วนช่องทางด้านหน้าตรงนี้สำหรับใครที่แบบว่าเขาเรียกว่าใส่ของแบบ quick pocket นะครับจะเป็นร่มก็ดีจะเป็นขวดน้ำก็ดีสามารถจะใส่ในช่องหน้านี้ได้เลยส่วนช่องกลางตรงนี้นะครับเป็นช่องที่ผมเนี่ยเอาไว้ใส่พวก เนี่ยครับเป็น AirPods นะฮะเป็นกุญแจนะครับเป็นบัตรต่างๆนะครับรวมไปถึงพวกแบบว่าเศษสตางค์เวลาที่ซื้อกาแฟยามเช้าครับก็จะใส่ไว้ช่องหน้าซึ่งถ้าเข้ามาดูข้างในเนี่ยจะเห็นว่าเขาเนี่ยจะมีเป็น cushion ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะใส่เป็นแว่นตาเป็นโทรศัพท์เนี่ยในช่องหน้าได้เลยสะดวกกับการใช้งานนะฮะที่สำคัญคือหูของเขาเนี่ยสามารถที่จะจับได้ง่ายอันนี้ก็จะเป็นช่องหลักนะครับทางด้านหน้าอีกช่องหนึ่งก็จะเป็นช่องสำหรับใส่กระเป๋าสตางค์นะครับนี่ก็จะเป็นช่องกระเป๋าสตางค์หลักของผมนะครับแล้วก็มีเป็นกระเป๋าสตางค์รองนะครับอีกหนึ่งใบรวมถึงเป็นพวกแบบ ทิชชู่นะครับแล้วก็เป็นพวกนี่ฮะ cereal bar มา Fitness เนี่ยจะมีเสบียงเยอะนิดนึงนะครับอันนี้ก็เป็นช่องที่อยู่ทางด้าน หน้านะครับเป็นช่องรองครับ มาสุดท้ายนะครับนี่เป็นช่องแบบใหญ่เลยบางครั้งมา Fitness เนี่ยผมอาจจะต้องมีการเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับนี่อาจจะเป็นเสื้อกล้ามเวลาที่เราต้องการที่จะเล่นแบบพวกแขนนะฮะจะได้สะดวกหรืออาจจะเป็นกางเกงขาสั้นนะครับนี่หรือว่าจะเป็นพวกอุปกรณ์ในการอาบน้ำนะครับ ผมก็จะมาเป็นเซตนี้เลยของ Under Armour นะครับซึ่งอันเนี้ยได้มาตอนที่สั่งออนไลน์นะครับใช้ดีมากครับอันนี้นี่รวมไปจนถึงพวก power bank นี่นะฮะ power bank แล้วก็เป็นพวกร่มต่างๆนะครับรวมไปจนถึงพวกกริปนะครับนี่ที่ใช้ในการออกกำลังกายทั้งหมดเนี่ยก็จะสามารถเก็บไว้ในกระเป๋าใบนี้ได้เลยนะครับซิปเนี่ยลื่นสุดๆนะครับที่สำคัญเลยนะครับเวลาที่เราหิ้วเนี่ย balance หลังกระเป๋าเนี่ยเขาจะมีตัวล็อกแล้วก็จะมี hook ด้วยบางครั้งเรามีกระเป๋าสำรองอีกใบหนึ่งต้องการจะมา hook เกี่ยวเดี๋ยวผมจะทำให้เพื่อนๆดูนะครับ บางครั้งเนี่ยเวลาที่แบบรีบมากๆต้องวิ่งขึ้นรถไฟฟ้าหรืออะไรก็แล้วแต่ครับเราอยากจะได้ลุคที่มีความรู้สึกว่ามีความทะมัดทะแมงมากยิ่งขึ้นอย่างเงี้ยครับตรงนี้เขาสามารถที่จะปรับขึ้นปรับลงได้เลยแล้วแต่ความต้องการของเราตรงนี้มี elastic ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่แบบเราเร่งรีบผมว่ากระเป๋าใบนี้ช่วยให้มีความรู้สึกกระชับแล้วก็ให้ลุคที่ดูเป็น professional มากๆนะครับสำหรับคนที่แบบรักการออกกำลังกายและอาจจะต้องพกของเยอะนะครับเพราะฉะนั้นใบนี้เป็นอะไรที่ผมชอบมากๆนะครับสามารถที่จะดูได้ในเว็บไซต์ของ Under Armour หรือว่าเข้าไปที่ช็อปได้ recommend มากนะครับที่สำคัญเป็นสีดำแบบ Soul Black ในสไตล์ของ Martin Phu เลย matching กับนาฬิกา Apple Watch สีดำของผมนะครับแล้วก็ Total Look วันนี้ก็เป็นสีที่ผมชอบนะครับ เป็นสีแบบสว่างสว่าง bright ๆนะครับแล้วก็มีเสื้อผ้าเนี่ยเอาไว้เปลี่ยนเวลาที่ต้องการออกกำลังกายนะครับก็ทำให้ enjoy กับการออกกำลังกายมากยิ่งขึ้นครับ ครับซึ่งเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปเปลี่ยนชุดสำหรับการออกกำลังกายในวันนี้นะครับเดี๋ยวตามมาดูเลยนะครับว่าวันนี้ Martin Phu จะออกกำลังกายอะไรกันบ้างนะครับ และสำหรับเครื่องแรกนะครับที่ผมอยากจะแนะนำเพื่อนๆทุกคนนะครับมีชื่อเครื่องว่า Arm Curl นะครับจริงๆผมเนี่ยเป็นคนที่แขนเนี่ยระยางค่อนข้างยาวทั้งแขนและขา กล้ามส่วนหนึ่งที่ผมอยากจะบิวมากๆนะครับก็คือกล้ามแขนหรือว่าส่วนที่เรียกว่าเป็นไบเซปนะครับเพราะฉะนั้นเครื่องนี้เนี่ยตอบโจทย์มากๆนะครับวิธีการครับนี่ง่ายมากล็อกในลักษณะแบบนี้นะครับสายตามองตรงไปทางด้านหน้าครับเชิดอกขึ้นแล้วค่อยๆดึงออกมาลักษณะแบบนี้เข้าหาลำตัวนะครับนี่สำคัญที่สุดก็คือว่าเพื่อนๆเนี่ยต้องให้วงสวิงเนี่ยออกมาให้สุดนะครับแล้วก็เข้ามาให้ลึกที่สุดในลักษณะแบบนี้นะครับ ทำแบบนี้สักประมาณ สิบสองถึงสิบห้า ครั้งต่อหนึ่งเซตนะครับทำทั้งหมดสี่เซตนะครับ ช้าๆนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องรีบเลยแล้วก็ไม่จำเป็นที่ต้องเร่งน้ำหนักนะครับทำไปเรื่อยๆนะครับ ท่านี้คือเป็นคีย์เลยนะฮะทำแล้วแบบโดนแล้ว feel มากนะครับนี่ เป็นท่าหนึ่งที่ผมชอบมากครับ อ่า ครับและสำหรับอีกท่าหนึ่งนะครับสำหรับใครที่แบบมีดัมเบลอยู่ที่บ้านนะครับเป็นท่าที่ผมแนะนำมากๆนะครับท่านี้ก็คือพยายามล็อกนะครับเอาแขนเนี่ยงัดเอาไว้กับบริเวณขาหลังจากนั้นครับค่อยๆง้างขึ้นนะครับอาจจะมีเทคนิคก็คือการ twist บิดนิ้วก้อยนะครับออกทางด้านนอกเล็กน้อยในลักษณะแบบนี้นะครับ ขึ้นสุดลงสุดนะครับนี่ เป็นอีกท่าหนึ่งที่อยากจะแนะนำนะครับใครที่แบบอยากจะมีกล้ามเนื้อต้นแขนไบเซปที่มีความสวยงามแล้วก็อาจจะอยู่ในช่วงเวลาที่เครื่อง Arm Curl เนี่ยนะครับอาจจะไม่สะดวกครับมาเล่นเป็นดัมเบลแบบนี้ได้ครับ เหมือนเดิมครับ สิบสองถึงสิบห้า ครั้งนะครับเป็นจำนวนทั้งหมดสี่เซตครับเพียงเท่านี้แขนของเราเนี่ยก็จะฟูแล้วก็จะ firm มากยิ่งขึ้นครับ สำหรับท่าต่อไปที่ผมชอบเล่นมากนะครับก็คือเป็นท่า hammer นะครับวิธีการก็คือให้แขนเนี่ยวางไว้ข้างลำตัวในลักษณะแบบนี้แล้วค่อยๆยกขึ้นมานะครับในลักษณะแบบนี้นะครับอ่าสามารถทำแบบทีละข้างก็ได้หรือสองข้างพร้อมกันก็ได้เดี๋ยวผมหันให้ดูทางด้านข้างนะครับนี่ปุ๊บขึ้นมาให้สุดนะครับแล้วค่อยๆลงไปช้าๆในลักษณะแบบนี้ นี่ครับเราก็ได้ทั้ง bicep เราก็ได้ทั้ง forearm นะครับ ก็เป็นอีกท่าหนึ่งที่แบบแนะนำนะครับเป็นท่าแบบคลาสสิกที่สุดของการออกกำลังกายครับสำหรับกล้ามเนื้อต้นแขนครับ นี่ทำไปเช่นเดียวกันครับ สิบสองถึงสิบห้า ครั้งทั้งหมด สี่ เซตครับนี่เป็นอีกท่าหนึ่งที่ผมชอบมากๆครับ อีกท่าหนึ่งที่ผมแนะนำนะครับนี่เลยครับเพื่อนๆปรับเก้าอี้ในลักษณะแบบนี้ให้เฉียงเล็กน้อยนะครับแล้วก็เนี่ยครับค่อยๆยกขึ้นมาทีละข้างนะครับแล้ว twist ออกทางด้านข้างให้นิ้วก้อยของเรานะครับบิดออกทางด้านนอกลำตัวแล้วก็ให้ข้อศอกนะครับแนบตัวอยู่ตลอดเวลานะครับ ก็จะเป็นเซตที่ผมเนี่ยมักที่จะเล่นแขนนะครับผมก็มักที่จะเล่นเป็นเซตในลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ก็คือโฟกัสนะครับสำคัญที่สุดก็คือการโฟกัสกล้ามเนื้อในส่วนที่เราเนี่ยต้องการนะครับนี่ หรือใครที่แบบมีดัมเบลอยู่ที่บ้านก็สามารถออกกำลังกายตามไปได้นะครับอันนี้ก็เป็นสูตรของผมเลยนะครับซึ่งผมก็คิดว่าเป็นสิ่งที่หลายๆคนเนี่ยเล่นกันอยู่แล้วนะครับ เช่นเดียวกันครับ สิบสองถึงสิบห้า ครั้ง สี่ เซตครับ ซึ่งท่าเหล่านี้นะครับเพื่อนๆจะทำให้ biceps ของเราเนี่ยมีความ firm แล้วก็มีความฟูเวลาที่เพื่อนๆใส่เสื้อทั่วไปเช่นเป็นเสื้อโปโลเห็นไหมฮะแขนเนี่ยก็จะรู้สึกว่าเต็มเป็นท่าหนึ่งที่ผมแบบอยากจะให้แนะนำให้เล่นเป็นประจำสม่ำเสมอนะครับแต่ถ้าใครอยากจะได้แขนใหญ่แบบมวลกล้ามเนื้อเนี่ยสำคัญเลยก็คือส่วนที่เรียกว่า triceps จะเป็นกล้ามเนื้อที่อยู่ทางด้านหลังนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยควรจะเล่นแบบวันนี้อาจจะเป็น biceps อีกวันหนึ่งอาจจะเป็น triceps นะครับก็เป็นอีกท่าหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำรับรองว่าจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยมีบุคลิกภาพที่ดีอย่างแน่นอนครับคราวนี้เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าจะเป็นเครื่องไหนต่อไปใน Fitness ที่ผมจะเล่นในวันนี้ครับตามผมมาได้เลยครับ และสำหรับเครื่องที่สองนะครับที่ผมชอบเล่นมากนั่นก็คือพวก chest press นะครับ chest press เนี่ยจะทำให้ทุกอย่างของหน้าอกของเราเนี่ยมีความ firm มากยิ่งขึ้นเวลาใส่เสื้อผ้าก็จะดูสวยนะครับนี่ผมก็จะใช้เป็นเครื่องตัวนี้นะครับวิธีการนะครับปรับเก้าอี้เนี่ยหาระดับนะครับให้พอดีกับตัวเองนะครับแล้วหลังจากนั้นครับนี่ง้างข้อศอกออกลักษณะแบบนี้เชิดอกขึ้นนะครับกดไหล่ลงหายใจเข้านะครับหลังจากนั้นค่อยๆดันออกไปทางด้านหน้าแบบนี้ให้รู้สึกว่ากล้ามเนื้ออกเนี่ย compress เข้าหากันครับง้างข้อศอกออกมาให้สุดนะครับนี่แล้วก็ดันกลับเข้าไปที่เดิมแบบนี้นะครับ ให้ได้ feel ของกล้ามเนื้อหน้าอกนะครับที่ทำงานนะครับ นี่ เป็นท่าหนึ่งที่ผมชอบมากนะครับแล้วเวลาที่มี machine หรือมีเครื่องแบบนี้นะครับจะช่วยในเรื่องของการล็อกนะครับ ทำให้เราสามารถที่จะโฟกัสกล้ามเนื้อได้เป็นอย่างดีนะครับ นี่ก็เล่นไปเรื่อยๆครับ สิบสองถึงสิบห้า ครั้งนะครับ รับรองว่าจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยมีอกที่ เท่นะฮะ แล้วก็ firm มากยิ่งขึ้นครับแล้วเวลาที่เราใส่เสื้อผ้าเห็นไหมครับก็จะได้ทรง shape ของอกที่มีความสวยงามเป็นอีกหนึ่งท่าหนึ่งที่ผมชอบเล่นมากครับ และสำหรับอีกท่าหนึ่งที่ผมชอบเล่นนะครับนี่ก็เป็นท่านี้เลยนะครับเพื่อนๆปรับเก้าอี้เป็นมุมเฉียงนะครับประมาณ สี่สิบห้า องศานะครับแล้วก็เอาดัมเบลเนี่ยมาวางไว้ที่บนเข่าก่อนในลักษณะแบบนี้เราใช้เข่าของเราเนี่ยในการเตะ support เพื่อป้องกันการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อนะครับก็คือสปริงขึ้นฮึบอึบลักษณะแบบนี้แล้วค่อย take ตัวลงนอนอย่างนี้นะครับหลังจากนั้นครับค่อยๆดันดัมเบลขึ้นไปให้สุดนะครับแล้วค่อยลงออกมาทางด้านข้างช้าๆแบบนี้นะครับ เป็นอีกท่าหนึ่งที่ผมเนี่ย ชอบมากๆนะครับจริงๆเน้นการโฟกัสกล้ามเนื้อนะครับเพื่อนๆ ไม่จำเป็นที่จะต้องเน้นแบบ speed ที่เร็วมากจนเกินไปก็ได้นะครับโดยเฉพาะช่วงนี้ที่หลายๆคนเนี่ยเพิ่งกลับมาเล่น Fitness นะครับ นี่เป็นท่าหนึ่งที่ผมชอบมากนะครับ ทำให้อกของเรานั้นดูเท่ดู cool นะครับนี่แล้วก็ค่อยๆวางลงแบบนี้ก็ได้ครับนี่เรียบร้อยครับก็จะได้กล้ามเนื้อของหน้าอกนะครับหลายคนอาจจะสงสัยทำไมวันนี้เนี่ย MARTINPHU มาออกกำลังกายเพราะว่าใครที่ติดตาม Instagram เนี่ยจะรู้ว่าผมเป็นคนที่เข้า Fitness ออกกำลังกายสม่ำเสมอครับที่สำคัญ MARTINPHU นั้นเรียนจบวิทยาศาสตร์การกีฬาที่จุฬานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ Fit and Firm เนี่ยเพิ่มเติมครับ แล้วก็จะมีเพื่อนๆถามนะครับว่าเสื้อผ้าออกกำลังกายนั้นมีความสำคัญต่อการออกกำลังกายไหมนะครับส่วนตัวสำหรับผมผมบอกเลยว่าออกกำลังกายถ้าเรามีเสื้อผ้าที่ระบายอากาศดีแล้วก็สามารถที่จะเห็น shape กล้ามเนื้อของเราเวลาที่เราเช็คทรงต่างๆของกล้ามเนื้อในกระจกเนี่ยผมคิดว่าทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะรักษาฟอร์มของการออกกำลังกายได้เป็นอย่างดีที่สำคัญครับมันจะทำให้เรามีความรู้สึกว่าอยากจะเข้า Fitness ออกกำลังกายมาแต่งตัวเท่ๆ cool ๆนะครับมาถึงเครื่องต่อไปครับเครื่องนี้อ่าเครื่อง fly แต่ละ Fitness เนี่ยจะมีเรียกว่ามี movement ที่ไม่เหมือนกันนะครับอ่ะถ้าเป็นของที่นี่นะครับสำคัญเลย chest up ครับยืดอกขึ้นเหยียดแขนออกค่อนข้างตึงเล็กน้อยนะครับสำหรับเครื่องนี้แล้วค่อยๆดันเข้าหา ลักษณะแบบนี้พยายามที่ compress กล้ามเนื้อบริเวณหน้าอกนะครับแล้วก็รักษาข้อศอกของเราเนี่ยนะครับให้ข้อศอกของเราเนี่ยขนานพื้น อยู่ตลอดเวลาในลักษณะแบบนี้นะครับ นี่แล้วก็ compress เข้ามานะครับกดเข้ามา นี่เล่นแล้วให้ได้ feel นะครับแล้วก็ให้โดนกล้ามเนื้อนะครับ เป็นอีกท่าหนึ่งที่ผมเนี่ยชื่นชอบมากนะครับ นี่แบบนี้ก็จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับมีอกที่เต็มนะครับเท่เวลาที่ใส่เสื้อผ้าเนี่ยก็จะดูสวยนะครับนี่อยากจะมีอกสวยๆก็ต้องออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องครับ ครับนี่ก็เป็นแบบการออกกำลังกายแบบคร่าวๆนะครับในสไตล์ของ MARTINPHU นะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือหนึ่งอยากให้เพื่อนๆเนี่ยออกกำลังกายสม่ำเสมอนะครับแล้วก็ถ้ามีเสื้อผ้าที่ผมว่าแบบเติมเต็มลุคเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยมีแรงบันดาลใจในการออกกำลังกายมากยิ่งขึ้นนะครับโดยเฉพาะช่วงนี้ครับแน่นอนว่าหลายๆคนเนี่ยอยากจะช้อปปิ้งนะครับเพื่อจะเตรียมตัวซื้อของเข้า Fitness ออกกำลังกายนะครับสำหรับ Under Armour เนี่ยก็ยังมี Exclusive Product นะครับสำหรับจำหน่ายที่ Lazada เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นใครอยากจะได้ช้อปปิ้งอะไรออนไลน์นะครับสามารถที่จะ search เข้าไปดูได้ใน Lazada ครับรับรองว่ามีสินค้าสวยๆออกใหม่นะครับแล้วก็โปรโมชั่นมากมายใน Lazada ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ วันนี้ก็พามา Fitness นะครับ Fit and Firm กับ MARTINPHU หนึ่งวันนะครับ ต้องบอกว่าหน้ากากของเขาเนี่ยดีมากๆนะครับ หลายคนถามถึง อันนี้เป็นเวอร์ชันเก่า แต่ตอนนี้ Under Armour เขามีเวอร์ชันใหม่มาแล้วนะครับ ใส่สบายกว่าเดิมนะครับ ใครอยากได้เนี่ยสามารถที่จะไปช้อปปิ้งออนไลน์ก็ได้ หรือสามารถที่จะเข้าไปดูในช็อปของ Under Armour ก็ได้นะครับ แต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ครับเพื่อนๆ เขาเนี่ยจะมีแคมเปญพิเศษนะครับที่ LazMall ใน Lazada เท่านั้นครับ ตั้งแต่เที่ยงคืนจนถึงตีสองครับ ลดสูงสุดนะครับสินค้า หกสิบเปอร์เซ็นต์ และถ้าเพื่อนๆเนี่ยซื้อสินค้า สอง ชิ้นนะครับ จะเป็นการลดเพิ่มอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าซื้อ สาม ชิ้นจะลดเพิ่มอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เรียกว่าสุดยอดไปเลยครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนี้ครับ และนอกจากนี้นะครับเพื่อนๆเขายังมีการแจกคูปองส่วนลดนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับ และที่สำคัญยังมีคูปองส่วนลดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยห้ามพลาดเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยมียอดการสั่งซื้อเนี่ยสูงสุดเป็นอันดับที่หนึ่งนะครับ จะได้รับคูปองเงินสดส่วนลดนะครับ ห้าพัน บาท อันดับที่สองครับได้ไปเลยครับคูปองส่วนลดอีก สามพัน บาท และอันดับที่สามครับได้คูปองส่วนลด สองพัน บาท ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยสามารถจะใช้คูปองนี้นะครับได้ที่ Lazada เพียงเท่านั้นครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ช้อปปิ้งนะครับแล้วก็เป็นอันดับที่สี่ แล้วก็เป็นอันดับที่ห้านะครับก็จะได้รับกระเป๋าสวยๆครับจาก Under Armour นะครับเป็นรุ่นที่ชื่อว่า ยู เอ Unisex Flex Ring นะครับฉลองครบรอบ ยี่สิบห้า ปีของแบรนด์ Under Armour มูลค่า หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทกลับไปใช้งาน และที่สำคัญครับงานนี้จัดส่งฟรีทุกออเดอร์ครับ หวังว่าวันนี้นะครับเพื่อนๆจะได้สนุกกับคลิปการออกกำลังกายของ MARTINPHU นะครับและมีโอกาสครับเราได้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมจ๊อบ MARTINPHU ลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ